สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม โรบินฮูด นะ ของค่าย FC นะเพื่อนอ่ะ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะเพื่อนตารางการจ่าย ประมาณนี้โบนัสเล่นง่ายเล่นง่ายไหมวะต้องให้มันให้มันเหมือนกันนะ อ่ะเรามีทุนมาอยู่ที่ สี่หมื่นนะ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะอ่ะไป เล่นเหมือนหวยเลย จริงเพื่อนดูดิดูดิ ต้องให้เลขมันตรงกันแล้วก็คูณนะใช่ป่ะ ประมาณนั้น นี่มันกดง่ายไปเลยนี่จำนวนเลขสามหลัก อ่าได้ร้อยห้าสิบห้าบาทประมาณนี้ มันจะมีเลขซ้อนๆกันด้วยนะเพื่อน ได้ร้อยสิบเอ็ดบาท อืม ได้ร้อยสิบบาท ได้ร้อยสิบบาท อือหือ เป็นงงๆโบนัสต้องให้มันได้อยู่โบนัสนะตรงกลางนะ ได้จำนวนเงินแล้วก็ได้โบนัสนะมันถึงจะ มันตรงกัน ถึงจะได้นะคะ ไม่ค่อยมีอะไรเลยดูสิดูสิให้ตัวเลขมันวิ่งเฉยๆเพื่อน อือหือ เมื่อกี้ถ้าเลขหนึ่งลงมานะมึงเอ้ย ถ้าเลขหนึ่งลงมานะมึงเอ้ยเมื่อกี้ จริง หนึ่งพันนะเมื่อกี้มันคูณสิบให้เรานะ โอ้โหแล้วเลขเลขห้าลงมานะห้าหมื่นคูณห้า แสนปะ อ่ะเขาเพิ่มเป็นสองนะ อ่า สองร้อยนะ มันจะคูณให้เราเหรอวะดูดิตัวเลขมันแบบถ้ามันได้จริงๆนะ นั่นก็เข้าโบนัสก็ได้เพื่อน อ่าโบนัสให้ดูนะเผื่อใครอยากมาเล่นตามนะสำหรับอันนี้ของค่าย FC นะ เนี่ยข้างบนคืออะไรโบนัส สามร้อยนะคะเราเล่นที่สามร้อยนะ สองร้อยดีกว่าสองร้อยน่าจะเฮงกว่า สองร้อยดูแบบเอื้อมถึงได้นะ เมื่อไหร่จะเข้าโบนัส เมื่อไหร่จะเข้าโบนัสเพื่อน เอาห้าสิบคูณสองก็ได้อยู่นะ ขอให้เดินออกมาเป็นตัวเลขตรงกันนะคะ มันจะจ่ายให้เรา อืม หายไปเจ็ดพันละ เอาคืนบ้างพี่ เอาคืนบ้าง มันไอ้สล็อตอยู่คาสิโนอะไรแบบนี้ ให้ทำงั้น เข้าโบนัสหน่อย อ้าว โบนัส เท่าเดิม ประมาณนี้ละกันนะเพื่อนนะโบนัส โบนัสก็หาเข้าให้ดูแล้วนะคะ ก็คือจะต้องให้มันมีคำว่าโบนัสอยู่ข้างหลังนะ มันถึงจะเข้าให้นะคะเพื่อน ใครอยากมาลองเล่นตามเล่นได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อน สวัสดีค่ะ